หลายคนที่ใช้เครื่องมือช่างหรือว่าเครื่องมืองานสวนนะครับ เราต้องการใช้แบตเตอรี่ที่มีความจุสูงๆอาจจะติดปัญหานะครับในเรื่องของน้ำหนักที่มันมากขึ้น ทำให้ใช้งานแล้วนะครับรู้สึกว่าเมื่อยหรือว่าหนักมือ ซึ่งปัญหาเหล่านี้นะครับเราสามารถแก้ด้วย อะแดปเตอร์ต่อพ่วงแบตเตอรี่คาดเอว ที่ทำให้น้ำหนักรวมของเครื่องมือนะครับลดลง แล้วก็ใช้งานได้สะดวกขึ้น แล้วตัวอะแดปเตอร์ที่ผมเอามาให้ดูในวันนี้นะครับ เป็นของ OSUKA รุ่น OSBA ห้าศูนย์หนึ่งเก้า อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับหลายคนอาจจะได้เห็นไปแล้วในคลิปเครื่องยิงตะปูคอนกรีต ในคลิปนี้ก็จะมารีวิวให้ดูนะครับ ว่าอะแดปเตอร์ตัวนี้นอกจากใช้งานได้สะดวกแล้ว มันยังสามารถทำลายข้อจำกัดในเรื่องของการใช้งานแบตเตอรี่ของเครื่องมือบางตัวนะครับได้อีกด้วย ทีนี้เรามาดูที่ตัวอะแดปเตอร์นะครับ ที่ปลายด้านหนึ่งนะครับมันจะเป็นจุดต่อกับแบตเตอรี่ วัสดุของอะแดปเตอร์ตรงนี้นะครับ จะเป็นพลาสติกไนลอนนะครับแบบเดียวกันกับเครื่องมือช่าง และตรงโลโก้ OSUKA นะครับก็จะเป็นโลโก้แบบปั๊มนูน ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นโลโก้แบบปั๊มนูนเหมือนกัน บริเวณด้านบนของตัวอะแดปเตอร์นะครับก็จะเป็นคลิปหนีบเข็มขัด วัสดุนะครับจะเป็นโลหะ บริเวณด้านล่างก็จะเป็นจุดต่อกับแบตเตอรี่ ซึ่งการใส่แบตเตอรี่นะครับก็จะใส่แบบเดียวกันกับเครื่องมือช่าง ตัวสายไฟของอะแดปเตอร์นะครับจะยาว หนึ่งจุดสอง เมตร และตัวสายไฟนะครับเป็นสายไฟ ไอ อี ซี ห้าสิบสาม ปลายอีกด้านหนึ่งของตัวอะแดปเตอร์นะครับ ก็จะเป็นจุดต่อกับเครื่องมือช่าง ซึ่งหน้าตานะครับมันก็จะเหมือนกับแบตเตอรี่ขนาด สอง แอมป์อที่เราใช้กัน แต่ด้านในนะครับมันจะไม่มีแบตเตอรี่ ดังนั้นน้ำหนักมันก็เลยเบา การใช้งานตัวอะแดปเตอร์นะครับเราก็จะใส่แบตเราไปเหน็บกับเข็มขัดแบบนี้ ที่ปลายอีกด้านหนึ่งนะครับเราก็จะต่อกับตัวเครื่องมือช่าง ดังนั้นน้ำหนักโดยรวมตอนที่เราใช้งานนะครับมันก็จะเบาขึ้น เหมือนกับเรานะครับถือเครื่องเปล่าๆนะครับไม่รวมแบตเตอรี่ นอกจากนี้นะครับ เรายังเอาไปต่อกับพวกเครื่องมือช่างนะครับที่มีน้ำหนักเยอะๆอย่างเช่นพวกสว่านโรตารี่ ก็จะทำให้น้ำหนักโดยรวมนะครับมันลดลงแล้วก็ใช้งานนะครับได้คล่องตัวขึ้น หรือจะไปใช้กับเครื่องมือที่มีข้อจำกัดของขนาดแบตเตอรี่นะครับอย่างเลื่อยโซ่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วที่ใส่กับแบต Supreme Power นะครับแล้วมันล็อกตัวแบตไม่ได้ ปัญหานี้นะครับก็จะหมดไป พอใส่แล้วนะครับสามารถใช้งานได้เหมือนเดิม แล้วก็ตัดได้นานกว่าเดิม ดังนั้นใครที่ใช้เครื่องมือของ OSUKA นะครับ และอยากใช้งานแบตเตอรี่ให้คุ้มค่ามากขึ้น ตัวอะแดปเตอร์ต่อพ่วงแบตเตอรี่คาดเอวตัวนี้นะครับ สามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้ และสำหรับราคาของตัวอะแดปเตอร์นะครับ ราคาโปรโมชั่นที่เปิดตัวนะครับอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนโปรโมชั่นหน้าร้านแต่ละร้านนะครับก็อาจจะถูกกว่านี้ สำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่สนใจนะครับสามารถกดที่ตะกร้าหรือดูที่รายละเอียดและคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ สุดท้ายหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ